ครับสวัสดีครับเกษตรกรทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับผมเฮียอุ๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับวันนี้จะมาออกคลิปเกี่ยวกับการกำจัดวัชพืชในข้าวนาปีที่ต้นข้าวสูงประมาณ1คืบขึ้นไปนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของต้นเดือนมิถุนายนนะครับหลายจังหวัดนะครับได้หว่านข้าวมาประมาณ1เดือนถึง1เดือนกว่าๆความสูงของต้นข้าวก็จะอยู่ประมาณ1คืบถึงคืบกว่าๆนะครับส่วนต้นหญ้าก็ตั้งแต่1นิ้ว2นิ้วนะครับแล้วแต่ว่าดินตรงไหนนี่อุดมสมบูรณ์ดีหรือว่าดินแห้งแล้งนะครับนี่ก็คือเรื่องของวัชพืชในนาข้าวนะครับในที่ผ่านๆมาเนี่ยเราก็ได้ออกคลิปมาตลอดเลยนะครับตั้งแต่การกำจัดวัชพืชแบบล้างแปลงก่อนไถแล้วก็ทำการคุมแห้งหลังจากหว่านข้าวจนถึงคลิปล่าสุดเลยที่เราออกไปก็เปิดตัว ชุด3พลังบวกความเข้มข้นเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับนะวันนี้เราก็จะมาลงในรายละเอียดว่าในชุด3พลังบวกนี่มี ยาอะไรบ้างแล้วกำจัดวัชพืชอะไรได้บ้างนะครับเหล่านี้เราจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับวัชพืชแต่ละชนิดแต่ละชนิดเป็นซีรีส์ให้กับเกษตรกรได้รับทราบกันนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานี่เราจะพูดเป็นการโดยรวมนะโดยรวมว่าวัชพืชในนาข้าวเนี่ยมีอะไรบ้างวันนี้เราจะลงรายละเอียดในวัชพืชแต่ละชนิดกันเลยนะครับทำเป็นซีรีส์ของชุด3พลังบวกชุดใหม่ความเข้มข้นเพิ่มขึ้นนะครับครับสำหรับวัชพืชในนาข้าวนะครับเราจะแบ่งออกประมาณ4กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะครับก็คือกลุ่มแรกเลยวัชพืชใบแคบนะครับวัชพืชใบแคบก็ได้แก่หญ้าก้องแขนหรือว่าหญ้ากระดูกไก่นะครับหญ้าข้าวนกหรือว่าหญ้าพุ่มพวงหรือว่าหญ้าจงเจริญหญ้าดอกขาวนะครับหรือว่าหญ้าล้มแผ่หญ้าสอนรามแล้วก็หญ้านกสีชมพูแล้วก็หญ้ารังนกอันนี้เป็นหญ้าใบแคบที่ขึ้นในนาข้าวที่เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับต่อไปก็เป็นกลุ่มของใบกว้างใบกว้างก็ผักปอดนาเทียนนาสโหนคางคกสโหนหินสโหนแดงก้นบึ้งปีกแมงดาก็จะเป็นกลุ่มของกกต่างๆก็ได้แก่อะไรบ้างหนวดปลาดุกหรือว่าไข่เขียดกกทรายนะครับหรือว่าหังกาหรือว่าผือนาแล้วก็กกขนากหรือว่าหัวขอดนะครับอันนี้เป็นวัชพืชตระกูลกกแล้วกลุ่มสุดท้ายกลุ่มของเครือเถาได้แก่กลุ่มของเครือตดหมูเครือตดหมาแล้วก็ผักบุ้งกันนี่คือ4กลุ่มวัชพืชที่เกิดขึ้นในข้าวนาปีเป็นหลักนะครับทำไมในข้าวนาปีมันถึงขึ้นเยอะขนาดนี้นะครับเพราะว่าข้าวนาปีนี่ก็คือเป็นข้าวที่หว่านรอฝนนะครับหว่านรอฝนหลายท่านนี่อาจจะไม่ได้ทำการคุมวัชพืชทำให้หญ้าเนี่ยขึ้นมา แทบจะครบทุกอย่างหรือว่าเกษตรกรชาวนาเรียกว่า สมปิเลยนะฮะหญ้าหลายๆอย่างรวมกันนะฮะทั้ง4กลุ่มที่ผมได้ยกตัวอย่างให้รับทราบกันนะครับ ครับสำหรับท่านที่มีวัชพืช4กลุ่มเหล่านี้นะครับเรามียาที่เปิดตัวใหม่ไปเมื่อคลิปคราวที่แล้วนะชื่อ3พลังบวกนะครับโพลีบีท3พลังบวกรุ่นใหม่เข้มข้นเพิ่มขึ้นจากเดิมถึง 25% นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในชุด3พลังบวกนี่ประกอบไปด้วยยาอะไรบ้างนะครับนี่เลยนะครับ นี่นะครับเป็นกล่องรุ่นใหม่เลยนะครับเป็นชุดโพลีบีท3พลังบวกเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมนะครับก็จะเป็นรุ่นกล่องนะมีชัดเจนแล้วก็โชว์สินค้าให้ดูว่าข้างในมีสินค้าอะไรบ้างสำหรับ3พลังบวกที่เกษตรกรเรียกกันติดปากนะครับก็จะเป็นเรียกกันว่า3พลังบวกนะครับ ได้หญ้าอะไรบ้างอันนี้เราเอามาเฉพาะหญ้าที่มีความสำคัญในนาข้าวนะครับถ้าจะรวมกันจริงๆเนี่ย20 กว่าชนิดนะครับที่3พลังบวกกำจัดได้นะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องหญ้าเรามาดูก่อนว่าในยาชุดโพลีบิท3พลังบวกมียาอะไรบ้างเลยนะครับนี่ ตัวแรกเลยนะครับนี่นะครับ โพลีบิทนะครับโพลีบิทอันนี้แหละครับที่เราจัดการเปลี่ยนมาเป็นในรูปของน้ำซึ่งทำให้เกษตรกรนี่ใช้ง่ายตวงง่ายมีความแม่นยำสูงนะครับนี่ก็คือตัวโพลีบีทให้มาถึง250 ซีซีนะเข้มข้นกว่าตัวผงตัวเดิมนะครับนี่ก็คือโพลีบีทนะครับ ตัวที่2นะครับ คาเพอร์นะคาเพอร์ตัวนี้เป็นตัวฆ่าสโนหินสโนแดงก้นบึ้งปีกแมงดาไมยราบขัดมอนเครือตดหมูเครือตดหมาได้หมดเลยนะครับด้วยคาเพอร์นะครับแล้วทั้งหมดนี้เราจะขาดไม่ได้เลยนะครับซึ่งเป็นพระเอกตลอดกาลเราคืออาวอนกาดนะครับตัวนี้บางท่านนี่อาจจะไม่ให้ความสำคัญนะจริงๆแล้วนี่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะอาวอนกาดนอกจากเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพแพร่กระจายไปแล้วแก้น้ำกระด้างได้นะครับน้ำที่มีความกระด้างจะทำให้ประสิทธิภาพของยาเนี่ยลดลงไปนะครับแต่ว่าตัวอาวอนกาดนี่สามารถแก้น้ำกระด้างได้ทำให้เนื้อยานี่ไม่แยกชั้นนะครับนี่ด้วยอาวอนกาดสำคัญมากๆเลยตัวนี้นะครับครับนี่เป็น3ตัวนะทำให้เราเรียกกันว่า3พลังบวกนะ3พลังบวกนี่เลยชุดนี้เลยนะครับ ในชุดยา3พลังบวกนะครับเราเปิดตัวมาแล้วประมาณปีนี้เป็นปีที่3นะครับทำให้มีเกษตรกรอาจจะสับสนได้นะครับมีการใช้คำว่า3พลังบวกกันเยอะแยะไปหมดเลยก็เลยไม่รู้อันไหนของที่ทางร้านไทยเจริญแนะนำนะครับต่อไปนะครับเราจะมีสัญลักษณ์ถ้าเป็นโพลีบีท3พลังบวกนะครับของแท้ต้องมีโลโก้ร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกกล่องนะครับต่อไปเราจะมาดูว่าในวัชพืชแต่ละตัวนี่มีความร้ายกาจหรือมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ นี่นะครับอันนี้ผมก็เตรียมเป็น ชีตออกมาให้ดูนะชีตมาให้ดูเป็นนี้นะครับเราก็จะเจาะจงจะออกคลิปเป็นวัชพืชแต่ละชนิดแต่ละชนิดเลยนะครับ อย่างตัวแรกเลยก็คือที่เราจะออกวันนี้ก็คือ หญ้ากระดูกไก่ หรือหญ้าก้องแขน หรือว่าหญ้าแดงแล้วแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดนี่จะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ เราก็จะมีหญ้าข้าวนก นะครับหญ้านกสีชมพู นี่สโนหิน สโนแดง นะครับ สโนคางคก บานไม่รู้โรยป่านี่ครับบานไม่รู้โรยป่า สาบแร้งสาบกา ผักปอดนานะครับ ก็เราจะออกคลิปเป็นซีรีส์ให้กับทำความกระจ่างให้กับเกษตรกรจะได้รู้พฤติกรรมของวัชพืชแต่ละชนิดกันนะครับ ตัวแรกเลยก็เป็นหญ้ายอดนิยมที่ขึ้นในกลุ่มของข้าวนาปีเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับชาวนาเป็นอย่างมากนะครับ ตัวนี้ชื่อทางการว่าหญ้ากระดูกไก่นี่นะครับหญ้ากระดูกไก่ นะครับ หรืออีสานตอนกลางอีสานตอนบนบางจังหวัดนะเรียกหญ้าก้องแขนนะครับ ส่วนทางอีสานใต้นี่เรียกหญ้าแดง นะครับ หรือในหลาย ๆ จังหวัดทางภาคกลางอาจจะเรียกเป็นหญ้าเดือย หรือว่าหญ้าดอกธูปนะครับ เนื่องจากลักษณะของดอกเขานี่จะเป็นเหมือนธูปนะครับ เหมือนธูปตรงนี้ทำให้ในหลายพื้นที่นี่เรียกเป็นหญ้าดอกธูปหรือเป็นหญ้าเดือย อันนี้เป็นต้นนะฮะสังเกตดูนะครับ อันนี้คือต้นใหญ่แต่ให้สังเกตดูที่รากนะราก นะครับ รากของหญ้ากระดูกไก่หรือหญ้าก้องแขนนี่จะเยอะมาก อาจจะเยอะกว่าข้าวถึง10เท่าด้วยกันนะครับ ด้วยปริมาณรากเยอะขนาดนี้นี่ทำให้เวลาเราหว่านปุ๋ยไปปุ๊บเนี่ย หญ้ากระดูกไก่หรือหญ้าแดงนี่จะกินปุ๋ยได้เร็วกว่าข้าว ไม่ต่ำกว่า5 ถึง 10 เท่า นี่นะครับคือความร้ายแรงของวัชพืชใบแคบในนาข้าวนะฮะนี่นะครับคือต้นลักษณะของ หญ้ากระดูกไก่นี่ตอนต้นเล็กๆนี่ ตรงโคนนะฮะต้นเล็กๆประมาณ1เซนเนี่ยเราจะดูออกแล้วว่าเป็นหญ้าอะไรนะครับ ประมาณ1เซนเนี่ยตรงโคนจะออกเป็นสีม่วงๆนะครับ นี่แหละคือหญ้ากระดูกไก่นะครับ แต่มีอีกตัวหนึ่งที่เป็นสีม่วงก็คือหญ้านกสีชมพูนะฮะแต่ที่เราจะเจอเยอะในนาข้าวนี่เราจะเจอหญ้ากระดูกไก่หรือหญ้าก้องแขนหรือหญ้าแดงเยอะกว่า ตรงประมาณ1เซนตรงโคนมันจะเป็นสีม่วงๆนะดูต้นเล็กๆ เหมือนจะไม่โตเลยนะแต่พอโตขึ้นมาเลยจะเริ่มเป็นกอใหญ่มาก นะครับ พอเป็นกอเนี่ยระบบรากนี่เขาจะเยอะมากกว่าข้าวเนี่ยเกือบ10เท่าเลย นะระบบรากของหญ้ากระดูกไก่หญ้าก้องแขนนี่เยอะมากๆนะครับพอมันโตขึ้นมาเนี่ยมันจะล้มทับข้าวเลยนะครับ มันจะแบออกนะไม่ถึงกับล้มเหมือนพวกหญ้า ดอกขาวหรือพวกไข่เขียดนะครับ มันจะเป็นกอที่ใหญ่มาก พอเป็นกอใหญ่มากมันก็จะไปเบียดต้นข้าวนะครับทำให้ข้าวเนี่ยเจริญเติบโตช้าหรือว่าตรงไหนที่มันขึ้นนานๆนี่ข้าวไม่ขึ้นเลย นี่คือหญ้ากระดูกไก่นะครับกอไอ้ต้นเล็กๆนะ แล้วก็ลักษณะของใบเนี่ยจะเหมือนข้าวมาก นะจะเหมือนข้าวจนบางท่านนี่ดูไม่ออกเลยนะครับถ้าไม่สังเกตไปที่โคนนะครับมองเห็นแต่ใบข้าวในหว่านเข้าไปประมาณคืบหนึ่งถ้าไม่ดูโคนเลยนะ มองไปยอดข้าวเพียงว่าคิดว่าเป็นต้นข้าว นะจริงๆแล้วนี่อาจจะมีหญ้ากระดูกไก่หรือหญ้าก้องแขนให้ไปดูที่โคนต้นนะครับโคนต้นเนี่ยพอต้นใหญ่มาในโคนสีม่วงจะเริ่มจางลงมานิดหนึ่งนะครับนี่ก็คือหญ้ากระดูกไก่นะครับเป็นหญ้าใบแคบนะครับที่สร้างความเสียหายให้กับชาวนาเป็นอย่างมากเลยนะครับนี่ก็คือหญ้ากระดูกไก่หรือหญ้าก้องแขนหรือหญ้ากอแดงหรือหญ้าเดือยหญ้าดอกธูปเป็นหญ้าชนิดเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับนี่นะครับนี่ดูกันชัดๆนะกล้องซูมมาให้ แฟนคลับได้ดูกันเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของหญ้ากระดูกไก่หรือหญ้าก้องแขนนะครับครับผม อันนี้ก็เป็นวัชพืชตัวแรกเลยนะครับที่เรา มาทำความรู้จักกันนะครับวัชพืชตัวนี้3พลังบวกก็สามารถกำจัดได้นะไม่ต้องกลัวนะรับประกันแน่นอนเลยนะครับครับเกษตรกรท่านใดนะสนใจอยากจะได้3พลังบวกไปฉีดกำจัดหญ้ากระดูกไก่หญ้าแดงหรือหญ้าอื่นๆที่จะแนะนำในตัวต่อๆไปนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขากระจายอยู่ทั่วภาคอีสานตอนกลางนะครับนอกจากนั้นเรายังมีเครือข่ายออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นชาวนาปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์ออนไลน์ แหกหมานพันธุ์ข้าวแล้วก็น้องใหม่ใส่ใจการเกษตรนะครับสะดวกที่ไหน ก็สามารถติดต่อมาได้ทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเฮียอุ๊ดขอจบการแนะนำสินค้าไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Just think it through.